ไปตะลุยกินงาน Siam Carnival Funfair ที่เซ็นทรัลบางนาจะมีอะไรเด็ดๆให้เรากินบ้างไปดูกัน งานนี้เขามีถึงวันที่ 21 พฤษภาคมเลยนะ เดินเข้ามาก็เจอร้านแรกเลยนะครับเป็นร้านไส้กรอกอีสานทอดนะ ทอดกันแบบใหม่ๆกรอบๆเดือดๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนไส้กรอกก็มีแบบความเปรี้ยวนะ มีไส้เป็นแบบวุ้นเส้นนะทุกคนกินกับขิงบอกเลยเด็ดก็มาต่อที่ร้านไก่ทอดซอสเกาหลีนะครับร้านนี้ก็มีซอสให้เลือกกันหลายแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นซอสเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะครับตัวไก่ก็มีความทอดแบบกรอบๆซอสฉ่ำๆเลยร้านนี้จะเป็นร้าน Pancake Station นะครับมีขายเป็นแพนเค้กแบบนี้เลยนะทุกคนข้างในก็จะมีความเป็นครีมนะและตัวแป้งมีความนุ่มๆครับ dip กับซอสสตรอเบอรี่บอกเลยอร่อย ติดกันเลยจะเป็นร้านกุ้ยช่ายนะครับร้านนี้มีหลายไส้ให้เลือกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไส้ผักไส้เผือกไส้มันแก้วไส้โอ้โหเยอะมากนะทุกคน และไส้ที่พี่จะกินไส้นี้จะเป็นไส้มันม่วงนะครับน้ำจิ้มเขาอร่อยนะทุกคนมาลองกันได้ และที่ว้าวมากคือที่นี่เขามีหมึกช็อตขายด้วยครับทุกคนดูเป็นหมึกเป็นๆแบบนี้เลยนะทุกคนเราก็สั่งไปหนึ่งตัวนะเขาขายตัวละ99นะแต่พี่ไม่กินหมึกช็อตนะครับเลยให้เพื่อนพี่กินแทนนะ บอกเลยว่าตัวไม่ได้เล็กนะครับมีกัดสอง